สวัสดีทุกท่านครับผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่จะรีวิวแต่กลุ่มที่เป็นบ้านพักอาศัยนะครับทั้งชั้นเดียวชั้นครึ่งแล้วก็สองชั้นวันนี้นะครับเปลี่ยนมารีวิวเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวกันนะครับเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้นะครับเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องอสังหาริมทรัพย์นี่สำคัญนะครับหลายคนนะครับก็จะเน้นไปทางบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์สองชั้นอะไรอย่างนี้นะครับทาวน์เฮาส์ก็คือเป็นบ้านที่มันหลังติดติดกันนะครับที่มันไม่ได้แยกนะครับที่มีรั้วนะครับแล้วก็มีบริเวณรอบๆบ้านอันนั้นเขาจะเรียกบ้านเดี่ยวนะครับตัวนี้จะเรียกทาวน์เฮาส์นะครับหลังนี้นะครับนำเสนอตัวทาวน์เฮาส์ที่เป็นหกคูหานะครับมาดูแปลนด้านในครับ หกคูหาแบ่งเป็นทั้งหมดหกห้องนะครับถ้าถ้าจะเรียกว่าห้องบางทีก็อาจจะสับสนกับห้องนอนนะครับเพราะว่าภายในคูหาเนี่ยมันก็มีแยกย่อยเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำอย่างเงี้ยถ้าเราเรียกห้องเดี๋ยวจะสับสนเพราะฉะนั้นจะเรียกเป็นคูหาก็แล้วกันนะครับอ่า สำหรับแปลนหลังนี้นะครับแปลนหลังนี้อ่ะผมจะโฟกัสที่ริมซ้ายมือก็แล้วกันนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นงานที่เรียกว่าไม่ได้ทำให้เช่านะครับเป็นงานที่เรียกว่าทำขายนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเขาจะเรียกห้องแถวเนาะถ้าเป็นบ้านเช่าติดติดกันเรียกห้องแถวแต่คราวนี้มันจะมีแยกย่อยออกมาเป็นเป็นแบบทำขายกันเลยนะครับไม่ได้ทำให้เช่านะครับคือส่วนใหญ่ทำเช่านะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีมีประยุกต์เป็นแบบทำขายเลยนะครับชั้นเดียวนะครับแต่ก่อนก่อนหน้านี้มันจะเป็นลักษณะสองชั้นซะมากกว่านะครับทุกวันนี้ด้วยเรื่องของงบประมาณในการซื้อบ้านอะไรเนาะคนก็ต้องบีบให้มันซอฟต์ลงเพราะว่าทุกวันนี้ค่าอสังหานี่มันแพงมากๆนะครับถ้าจะซื้อทาวน์เฮาส์สองชั้นนี่ไม่ต่ำกว่าสองล้านบวกนะครับสองล้านห้า สามล้านขึ้นไปนะครับถ้าเป็นชั้นเดียวก็จะ ราคาก็จะค่อนข้างที่ซอฟต์หน่อยนะครับ กลุ่มลูกค้าก็จะเข้าถึงได้ง่ายนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เรื่องของการทำทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวนะครับ หลังนี้จะเป็นลักษณะโมเดิร์นนะครับ โมเดิร์นก็พูดง่ายๆคือมันประหยัดที่สุดแล้วนะครับในการทำทาวน์เฮาส์นะครับถ้าเป็นลักษณะทรงปัญญาก็ราคาก็จะกระโดดขึ้นไป พอกระโดดขึ้นไปเสร็จมันก็ขายแพง มันก็ต้องขายแพงแล้วมันก็ขายยากนะครับ เพราะว่ากลุ่มทาวน์เฮาส์จริงๆเนี่ยมันมันจะต้องเป็นกลุ่มลูกค้าที่ยังไงครับ รายได้เนาะไม่ค่อยสูง เพราะว่าถ้าสมมุติเป็นสองชั้นเงี้ยสองล้านสามล้านเงี้ยเขาต้องผ่อนเดือนนึงเนี่ยหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ย กลุ่มที่แบบมีรายได้ที่แบบกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเงี้ยรายได้เขาไม่ถึงแน่นอนนะครับมาโฟกัสกันที่ตัวแบบกันนะครับ หลังนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นสองห้องนอนนะครับ โดยมีโถงรับแขกด้วยนะครับ โถงรับแขกก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวดูขนาดเต็มๆกัน หลังนี้นะครับหน้ากว้างของคูหานะครับจะอยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบนะครับ โดยจะแบ่งในหนึ่งคูหาเนี่ยมันจะเป็นสองช่วงเสานะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นห้องนอนสองห้อง แล้วก็มีห้องน้ำด้านหลัง ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เดินขึ้นบ้านถอดลงตรงรองเท้าแล้วก็เข้าบ้านนะครับ มายังห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขกก็พื้นที่ก็จะค่อนข้างจำกัดนะครับ เนื่องด้วยก็อย่างว่าแหละมันเป็นคือทาวน์เฮาส์ครับอยู่ในเมืองนะครับ ที่ดินแบบมีมูลค่า เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้สอยที่ดินให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ แต่ว่าเคาน์เตอร์ครัวมันก็ประยุกต์ได้นะครับ บางคนก็ไม่อยากมาทำอาหารตรงห้องรับแขกนี่หรอกนะครับ ก็สามารถย้ายมาอยู่ด้านหลังได้นะครับ เพราะว่าอย่างตำแหน่งที่วางให้ก็มีวางข้างในกับวางหลังบ้านนะครับ ก็ลูกค้าก็เลือกเอานะครับ ว่าอยากให้ชุดครัวเคาน์เตอร์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวมาดูขนาดนะครับ เนื่องจากเราแบ่งเป็นหน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตรนะครับ ก็จะแบ่งห้องนอนเนี่ยเยอะกว่าหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่กว้าง สาม เมตรนะครับ ส่วนโซนห้องรับแขกก็ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ ถ้าสมมติว่าที่ดินเราเยอะนะครับ เราจะทำให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ ก็เป็นเป็นหกเมตรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำห้าเมตรห้าสิบ แต่ว่าหลังนี้ก็ก็ผ่านการส่งลูกค้ามาแล้วนะครับ ก็คือเป็นความต้องการของลูกค้านะครับ วางประมาณนี้เพราะว่าหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับราคาขายของเขาด้วยนะครับ แล้วก็มาส่วนหลังบ้านนะครับ ส่วนหลังบ้านก็จะเว้นไว้สองเมตรนะครับ ก็จะเข้าในเรื่องของกฎหมายระยะล้นอาคารนะครับ ก็คือห่างได้โดยที่มีช่องเปิดเนี่ยน้อยที่สุดก็คือสองเมตรนะครับถามว่าน้อยกว่านี้ได้ไหมเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะถ้าน้อยกว่านี้เนี่ยเขาห้ามมีช่องเปิด พอไม่มีช่องเปิดเสร็จเราก็ไม่สามารถทำประตูได้นะครับ พอไม่มีประตูเสร็จด้านหลังเป็นผนังทึบก็ไม่รู้ว่า เราจะไปใช้สอยข้างหลังยังไงนะครับ ด้านหลังนี้ถูกล็อกไว้เลยนะครับสองเมตร ส่วนด้านข้างเนี่ยจริงๆมันทำชิดเขตได้นะครับ แต่ต้องตัดหน้าตรงหน้าต่างด้านข้างเนี่ยออกให้หมดนะครับ แล้วก็ให้ข้างเคียงเขาเซ็นชิดเขตนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ยอมเซ็นนะครับ เราก็เว้นสักห้าสิบเซนนะครับ ก็คือผนังริมริมนอกเลยนะครับ อย่างน้อยต้องห่างจากเขตที่ดินห้าสิบเซนโดยที่ไม่ต้องให้ข้างเคียงเขาเซ็นก็ได้นะครับ ขอแค่เราอย่าเข้าไปในห้าสิบเซนไอ้ห้าสิบเซนนี่ก็ยังเป็นที่ดินของเรานะครับ เพียงแค่ว่าเขาไม่ให้ทำอาคารในเขตห้าสิบเซนถ้าข้างเคียงเขาไม่ยินยอมนะครับ ไม่เซ็นหนังสือยินยอมให้ก่อสร้างอาคารนะครับ ก็คือเราไม่สามารถทำได้ แต่ถ้าเว้นไว้ห้าสิบเซนแล้วทำเป็นผนังทึบ อันนี้ทำได้เลยครับ ข้างบ้านไม่สามารถร้องเรียนได้นะครับอ่าส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าผมจะเว้นไว้หกเมตรนะครับ เพราะถามว่าทำไมต้องหกเมตร หกเมตรตรงนี้ก็ฟิกเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าน้อยกว่านี้นะครับ น้อยกว่านี้ก็คือห้าเมตร ปัญหาตามมาก็คือ รถปิกอัพมันจะจอดไม่ได้นะครับ เพราะทุกวันนี้รถปิกอัพทำออกมาไซส์ใหญ่มากนะครับ อย่างรถกระบะคันหนึ่งยาวประมาณห้าเมตรห้าสิบนะครับ พวกรถกระบะยกสูงนะครับ รวมกระจังหน้ารวมตัวด้านหลังนะครับ ที่เป็นกันชนด้านหลังนะครับ รวมแล้วประมาณห้าเมตรห้าสิบ เพราะฉะนั้นที่จอดรถตรงนี้ต้องด้านหน้าเนี่ยต้องเว้นไว้หกเลย ถ้าสมมุติว่าเราเว้นไว้น้อยกว่าหกเมตร มันจะมีปัญหาก็คือลูกค้าที่เขาซื้อเนี่ยก็ไม่สามารถจอดรถได้นะครับ บางทีถ้าจอดแล้วตูดมันรถมันโผล่ออกไปอย่างเงี้ยอ่ะถ้าถนนหน้าบ้านกว้างก็โอเค แต่ถ้าถนนหน้าบ้านมันแคบเงี้ยมันก็จะมีปัญหากับคนที่ใช้ถนนท้องถนนตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะเว้นระยะห่างตรงเนี้ยนะครับ ไม่น้อยกว่าหกเมตร ถ้าห้าเมตรห้าสิบผมว่ามันชิดไปชิดจนไม่สามารถปิดประตูได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งโอเค มันจอดได้แน่นอนนะครับ รถเก๋งความยาวจากหน้าถึงหลังเนี่ยไม่เกินห้าเมตร แต่ประเด็นคือเราไม่รู้หรอกว่ากลุ่มลูกค้าที่จะมาซื้อทาวน์เฮาส์ของเราเนี่ยนะครับเขาจะมีเฉพาะรถเก๋งนะครับ ซึ่งอย่าไปมองว่าเออให้เป็นกลุ่มรถเก๋งกลุ่มมอไซค์นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ กลุ่มลูกค้าเราจะแคบ เพราะฉะนั้นให้เว้นไว้หกเมตรเลยอ่ะคุณมี Fortuner คุณมีอะไรคุณจอดได้หมดเลยนะครับ รถตรงรถตู้อ่ะอันนี้ก็จะเพิ่มกลุ่มลูกค้าของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่ะส่วนตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านก็คือเอ่อผมจะวัดช่วงนี้นะครับ ตรงหน้าห้องนอนนะครับ แล้วก็ระเบียงนะครับ มาถึงด้านหลังนะครับ ตรงห้องครัวตรงห้องน้ำนี่คือขอบเขตตัวอาคารนะครับ ที่เป็นทาวน์เฮาส์จริงๆนะครับ รวมแล้วจะอยู่ที่แปดเมตรห้าสิบนะครับ ส่วนห้องนอนห้องหน้านี่รู้สึกจะกว้างหน่อยนะครับ กว้างสี่เมตร ห้องด้านหลังประมาณสามเมตรนะครับมาดูรูปแบบ อ่าเมื่อกี้ผมไม่ได้รวม อ่าที่เป็นตัวตัวหลังคาคลุมที่จอดรถนะครับ เพราะว่าตรงนี้ค่าก่อสร้างเนี่ยไม่เยอะหรอกนะครับ เพราะว่ามันก็ตั้งเสานะครับ เสาก็อยู่ตรงรั้วพอดีนะครับ มีเสาอยู่แล้ว เสาตรงตรงตรงนี้ก็ใช้ร่วมกันกับหลังอื่นๆนะครับ แล้วก็หลังคาก็เป็นเมทัลชีทธรรมดา ตรงนี้จะเดี๋ยวพอช่วงที่ประเมินราคาผมจะไม่ประเมินตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เดี๋ยวมันจะสับสนนะครับในเรื่องของงานก่อสร้างนะครับ ผมจะประเมินแค่ตัวอาคารก็คือชุดนี้ เราก็ไม่รวมรั้วนะครับ เพราะบางบางทีเราอาจจะประยุกต์ใช้รั้วแบบที่มันก่ออิฐบล็อกธรรมดานะครับ มันก็สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นการคิดราคาผมจะคิดเฉพาะตัวอาคาร อาคารจริงๆนะครับ ไม่รวมที่จอดรถนะครับ อ่าถ้าสมมุติว่าให้ประเมินค่าก่อสร้างนะครับเอาจริงๆนะครับทาวน์เฮาส์เนี่ยค่าก่อสร้างไม่สูงหรอกเพราะว่าหนึ่งคือการก่อสร้างเนี่ยมันง่ายและง่ายมากๆนะครับอย่างลงอย่างเหล็กนี่แทบจะไม่ได้ตัดเลยนะครับอย่างเหล็กกระเสนี่พาดยาวตั้งแต่ห้องแรกไปยันห้องสุดท้ายนะครับแค่ต่อเหล็กแล้วก็ทำค่าแรงมุงหลังคาอะไรอย่างนี้ก็ถูกนะครับ พวกชายคงชายคานี่แทบมันติดกันแทบจะใช้ร่วมกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างพวกกลุ่มทาวน์เฮาส์เนี่ยผมจะประเมินค่าก่อสร้างสักประมาณตารางเมตรละหมื่นก็แล้วกันนะครับคือจริงๆผมผมเชื่อว่ามันทำได้ถูกกว่านี้นะครับเดี๋ยววิเคราะห์ให้ดูนะครับว่ามัน ทำไมมันถึงทำได้ราคาถูกนะครับถ้าสังเกตนะครับพื้นบ้านพื้นบ้านจะไม่สูงนะครับพื้นบ้านจะสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับก็นั่นก็หมายความว่าสมมุติเราเกลี่ยดินนะครับเกลี่ยดินให้เสมอนะครับเสร็จแล้วเข้าแบบเทคานได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าแบบยกคานลอยขึ้นมานะครับหนึ่งเสียเวลาสองเสียไม้แบบนะครับ คือเรื่องเวลาเนี่ยมันก็ทำให้กินค่าแรงนะครับแล้วก็เรื่องของไม้แบบเนาะจากแทนที่จะมีไม้แบบปิดแค่ด้านข้างมันต้องมีไม้แบบปิดด้านล่างของคานนะครับแล้วก็มีไม้ค้ำยันอะไรอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นบ้านที่ ยกพื้นไม่สูงนะครับค่าก่อสร้างมันจะถูกเพราะเขาสามารถทำคานเนี่ยวางบนดินได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าแบบเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันจะประหยัดค่าก่อสร้างนะครับสองนะครับเรื่องของหลังคาอ่ะดูครับมัน ง่ายมากนะครับหลังคานี่ก็แทบจะวางเหล็กทิ้ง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 อย่างมากก็ต่อนิดนึงอย่างเหล็กโครงสร้างเนี่ยพาดยาวเลยทีเดียวนะครับต่อเหล็กเราก็ไปตัดท้ายตัดปลายก็พอนะครับ เพราะฉะนั้นค่าก่อสร้างเนี่ยถูกแน่นอนอีกอย่างหนึ่งผนังนะครับแทบจะผนังตรงกลางเนี่ยแทบจะใช้ร่วมกันเลยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ค่าก่อสร้างต่อหลังนะครับถ้าคำนวณง่ายๆก็คือห้าเมตรห้าสิบคูณแปดเมตรห้าสิบนะครับ แปดจุดห้า คูณ ห้าจุดห้า อ่าหลังนึงก็ ตกประมาณอาจตีเป็นเลขกลมๆก็แล้วกันนะครับก็คือสี่ปัดขึ้นนะครับสี่สิบเจ็ดตารางเมตรนะครับต่อคูหานะครับไม่รวมที่จอดรถข้างหน้าเพราะที่จอดรถข้างหน้านี่ค่าก่อสร้างน้อยมากเลยนะครับมีเสาให้อยู่แล้วเสาใช้ร่วมกันแค่ซื้อโครงเหล็กมาแล้วก็มุงอันนั้นเจ้าของโครงการก็ไปคิดเพิ่มนะครับว่าเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าต่อห้องเนี่ยไม่ไม่เกินแสนนะครับแต่ว่าที่จะประเมินเนี่ยผมจะประเมินเฉพาะเนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย ห้าจุดห้า คูณ แปดจุดห้า นะครับเมื่อกี้คำนวณมาได้เท่านี้นะครับที่ผมตีเป็นเลขกลมๆสี่สิบเจ็ดตารางเมตรนะครับผมจะคูณ หมื่น นะครับค่าก่อสร้างนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับถ้าใครมองว่าเออมันต้องแพงกว่านี้คือจริงๆมันทำได้หลายราคานะครับก็อยู่ที่ว่าเราตั้งราคาขายเท่าไหร่ถ้าเราตั้งแบบราคาสวยหรูเราก็ต้องเลือกวัสดุที่มันดีๆให้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะกระโดดไปมากกว่านี้แต่ถ้าเราตั้งราคาราคาขายนะครับราคาขายไม่เยอะนะครับเราก็ใช้วัสดุที่พอใช้นะครับผมเชื่อว่าลูกค้านี่เขาเขารับได้กับราคาที่มันสมเหตุสมผลเพราะว่ากลุ่มที่เลือกทาวน์เฮาส์เนี่ยรายได้เขาไม่สูงหรอกครับเขาไม่มีเงินที่จะสามารถผ่อนบ้านเดี่ยวได้เพราะว่าผ่อนบ้านเดี่ยวโอ้โหมันต้องเงินเดือนระดับ สองสาม หมื่นนะครับซึ่ง เงินเดือน สองสาม หมื่นนี้ก็ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆนะครับบางทีทั้งครอบครัวอารวมกัน สองสาม หมื่นก็จริง แต่ว่าเขาก็มีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองท่านที่จะทำโครงการขายตรงนี้นะครับ ก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับนี่คือราคาต่อห้องนะครับ ต่อห้อง สี่แสนเจ็ดหมื่น นี่คือไม่รวมรั้วด้านหลังนะครับรั้วสองเมตรเนี่ยนะครับแต่จริงๆมันไม่กี่บาทหรอกข้างหลังก็เทพื้นสิบเซนเทคานทำรั้วนิดหน่อยนะครับแล้วก็ข้างหน้าแล้วก็รวมประตูแผงประตูก็ไม่ถึงหมื่นหรอกครับ <laughs> ถ้าพูดไปตามตรงเพราะว่ามันเป็นแค่รั้วเหล็กนะครับ อ่าหลังนี้ก็มีหกคูหาเดี๋ยวผมลองคูณหกให้ดูนะครับทางหลังจะเท่าไหร่ หกคูหาหลังนี้ก็ประมาณสองล้านแปดนะครับเฉพาะตัวอาคารแพงก็อย่างที่ผมอธิบายนะครับก็อยู่ที่วัสดุที่เราจะเลือกให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งเนาะอยู่ที่ราคาที่ตั้งนะครับอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้เพจ แบบบ้านแสงตะวันด้วยนะครับมีอาคารไหนน่าสนใจก็จะนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม